เป็นฝ้าทำไมจางยากและถ้าจางแล้วกลับมาเป็นใหม่ได้ไหมเป็นคำถามจากลูกค้านะคะก่อนอื่นเกดต้องอธิบายก่อนว่าพอฝ้าเนี่ยเราต้องรู้ว่าเกิดจากเม็ดสีเมลานินที่อยู่ข้างในที่มันเข้มมันมีปริมาณมากพอจึงลอยเด่นออกมาเป็นปื้นหรือว่าเป็นรอยนะคะเป็นรอยฝ้าดำๆคล้ำๆบ้างสีน้ำตาลบ้างบางคนก็สีเทาบ้างสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณต้องเลี่ยงจากสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้าไม่ว่าที่จะเป็นปัจจัยภายในหรือภายนอกนะคะภายในก็คือเรื่องของฮอร์โมนของตัวเราเรื่องของการที่เราไปกินยาคุมกำเนิดบ้างก็ดีหรือในเรื่องของการที่ไปใช้ภายนอกก็คือครีมมีสารบ้างโดนแสงยนต์ UV พวกนี้ถ้าเรารู้สาเหตุจะทำให้การดูแลฝ้าเนี่ยเห็นผลค่ะแต่ถ้าเราไม่รู้สาเหตุไม่ตรงจุดต้องบอกว่าเกิดจากการกินยาคุมแต่เรามัวแต่ไปเลเซอร์นะคะมันก็ออกประเดี๋ยวประดาวมันก็กลับมาใหม่อีกดังนั้นคำถามที่ว่ามันกลับมาเป็นใหม่ได้ไหมสามารถกลับมาเป็นใหม่ได้นะคะถ้าเราโดนสิ่งกระตุ้นสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดเม็ดสีเมลานินสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดฝ้าฝ้ามันก็กลับมาใหม่ได้การดูแลฝ้ามันเป็นการดูแลระยะยาวเหมือนการวิ่งมาราธอนนี่เลยค่ะเพราะมันอยู่ด้านในฝ้าไม่ได้เกิดขึ้นประเดี๋ยวประดาวภายในวัน2วันแต่มันเกิดจากข้างในที่มันเกิดเม็ดสีเมลานินดังนั้นไม่ใช่ขูดลอก2ทีแล้วหายเลยนะคะแต่การดูแลต้องควบคู่ทั้งภายในภายนอกด้วยในส่วนหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือบางคนเนี่ยจากเคสบางเคสก็คือพอจางแล้วใช้ชีวิตค่อนข้างจะสมบุกสมบันเช่นออกไปกิจกรรมกลางแจ้งไม่เคยทาครีมกันแดดหรือว่าไปลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆไปขัดหน้าหรือว่าไปเลเซอร์ไปยิงนู่นยิงนี่นะคะมีหลายเคสจี้กระทำไมเป็นจุดด่างดำก็มาปรึกษาตอนนี้เป็นแผลเป็นนะพี่แล้วเรารู้สึกว่ารอยฝ้ามันจะขึ้นมาแล้ว เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณทำเนี่ยถ้ามันรบกวนผิวถ้ามันมากเกินไปจะทำให้ผิวบางได้พอผิวบางสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะคือผิวที่ไวต่อแสงพอไวต่อแสงสิ่งกระตุ้นสิ่งเร้ามาโดนกับผิวที่บางฝ้ามันจึงเกิดขึ้นมาอีกค่ะมันจึงกลับมาเป็นใหม่ได้นะคะไม่ว่าคุณรักษาด้วยวิธีไหนจะเป็นการทายาเป็นการเลเซอร์ต้องบอกไว้เลยว่ากลับมาเป็นใหม่ได้ค่ะการดูแลที่ดีที่สุดก็คือทั้งภายในและภายนอกอย่างที่หลายๆคลิปเราเคยแนะนำนะคะทั้งเรื่องของสุขภาพการกินการนอนการดื่มน้ำให้มากและการใช้ครีมต้องระวัง ไม่ใช้ครีมแรงกัดลอกหรือครีมมีสารต้องอยู่บนความปลอดภัยค่ะเห็นผลปลอดภัยลดเม็ดสีเมลานินอย่างค่อยเป็นค่อยไป และสิ่งที่คุณลืมไม่ได้ กันแดดคือเกราะคุ้มกันนะคะ คนที่ไม่ทาครีมกันแดดแต่หวังผลให้ฝ้าลดลงยากมากๆ เพราะแสง UV อยู่รอบตัวเรา ถึงแม้เราไม่ได้ออกไปเจอแดด แต่อยู่ในบ้านเราใช้มือถือ ใช้โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ไอทีโดนแสงจากจอทีวี โดนแสงไฟนะคะ หรือไอร้อนจากเราทำกับข้าวหน้าเตาพวกนี้ กระตุ้นฝ้าได้หมดถ้าเราทราบแบบนี้แล้วเราจะได้เลี่ยงนะคะ และทาครีมกันแดดมันทาเป็นประจำในปริมาณที่ถูกต้องด้วยที่จะได้ให้ SPF เต็มเม็ดเต็มหน่วย คือ SPF 50 นะคะ ถ้าเราเห็นละข้างขวดเขียน 50 แต่ถ้าใช้น้อยมันเท่ากับไม่ได้ทาไม่มีประสิทธิภาพค่ะ ก็ต้องทาชนิดครีม บีบ 2 ข้อนิ้วชี้แบบนี้นะคะ เต็มๆ ไม่ใช่ขีดดินสอเล็กๆนะคะ ต้องเยอะพอแล้วทาเนี่ยวิธีทาทีละ 1 ข้อนิ้ว ทาทับ 2 ชั้นเป็นเกราะคุ้มกัน 2 ชั้น และทาซ้ำทุก 2-3 ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะ อดทนพอ มีความที่เราเนี่ยใจเย็นพอ ดูแลอย่างปลอดภัยจะเห็นผลค่ะ ฝ้าจางได้นะคะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้หลายๆเคส และสำหรับคนที่ดูแลฝ้ายังรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์ยังไม่เจอสิ่งที่ใช่ ฝ้ายังเต็มอยู่เลย อยากแนะนำชุดดูแลฝ้าจากKETHYที่มี 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนนะคะ ตัวแรกเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้จะช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน เรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเนี่ยเขาเอาอยู่เลย และยังช่วยเติมน้ำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น กักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง หน้าถึงเปล่งปลั่งนะคะ ทาครีมทาแป้งก็จะติดหน้าดีด้วย และลดอาการแสบแดงแสบกร้าน ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ ด้วยอะลาโทอิน วิตามิน B3 B5 แล้วก็ยังมีตัว Wrinkle Fill นะคะ ลดริ้วรอย ไฮยาลูรอน เพิ่มคอลลาเจนด้วย ใช้ร่วมกับครีมกันแดด บีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวก และสบู่สมุนไพรแฮนด์เมด ว่านนางคำจากKETHYทักเข้ามาได้